สาววัย 20 สุดแซ่บแต่ยังซิง เจ้าของรายได้พันล้าน เผยมีคนเสนอเงินหลายสิบล้าน ขอซื้อพรหมจรรย์แต่ก็ไม่สน ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โซฟีเรน สาวดาว OnlyFans จากฟลอริดาสหรัฐ เธอได้กลายเป็นที่ฮือฮา เพราะเธอสามารถทำรายได้จากการขายวิวปีละ 1,490 ล้านบาท และที่สำคัญเธอยังเป็นสาวพรหมจรรย์อยู่นะคะล่าสุดโซฟีกลายเป็นกระแสอีกครั้ง หลังจากเธอเปิดเผยว่า เธอได้รับข้อเสนอจากบริษัทหนังโป๊หลายแห่ง เป็นเงินมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ หรือราว 34 ล้านบาท เพื่อแลกกับการสูญเสียความบริสุทธิ์ ถึงแม้จะมีข้อเสนอที่ล่อตาล่อใจ แต่เธอก็ยังยืนยันว่าไม่พร้อมที่จะทำเช่นนั้นค่ะ เธอบอกว่ามีบริษัทหลายแห่งเสนอเงินให้ฉันถึง 7 หลักไม่ แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าบริษัทใดที่ติดต่อเธอมานะคะแต่ก็มีรายงานว่าโซฟีได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมแพลตฟอร์ม Fansly ซึ่งเป็นคู่แข่งของ OnlyFans โซฟีนับถือศาสนาคริสต์อย่างเคร่งครัด เธอยังไปโบสถ์กับครอบครัวทุกวันอาทิตย์ รวมถึงเรื่องการถือครองพรหมจรรย์ในวันแต่งงาน หลายคนจึงตั้งคำถามเรื่องความขัดแย้งระหว่างความเคร่งศาสนากับการทำ OnlyFans ของเธอด้วย เธอบอกว่าฉันยังบริสุทธิ์ ฉันยังบริสุทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้ ฉันเป็นคริสเตียน ฉันรู้ว่ามันดูแปลกที่ฉันทำ OnlyFans แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรกับใครเลย มีแค่ฉันคนเดียว พระเจ้าทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และทรงนำฉันมาที่นี่ พระองค์ทรงให้ฉันมาอยู่บนโลกนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ถ้านี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับฉัน ฉันก็คงจะไม่อยู่ที่นี่ในตอนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ